ว้าวสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ เรามาถึงสวนสัตว์นครราชสีมาโคราชแล้ว เราถึงแล้วนะคะพอดีเราเพิ่งสมัครอันนี้เลย
จัด
สมาชิก
ผมอยากเอา
สวนสัตว์
ห้องแบบที่มันมีห้องอะ
ห้องอะไรลูก
ผมอยากเอาห้องแบบที่มันมี
ห้องแอร์
โรงแรม
อ๋อเดี๋ยวไปมาเที่ยวก่อน หนูจะมาสวนน้ำโคราชไม่ใช่หรอที่นี่แหละสวนน้ำโคราช
ไม่อะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนถ้าไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นไปดูก่อนนะ
ผม
เรามีสมาชิกสวนสัตว์ค่ะเราจะไม่เสียเงินตรงนี้แต่เราไปเสียเงินเข้าสวนน้ำคนละ 20
อยากเอาที่มัน มีห้องอะ
โอเคเราก็เข้ามาใน โคราชซูแล้วค่ะสวนสัตว์นครราชสีมาเดี๋ยวดูซิข้างในมีอะไรบ้างอลันเริ่มงองแงงเหมือนจะง่วงนอนนะ
เดี๋ยวนี้
เราต้องจอดรถตรงนี้หรือเปล่า
ในร่มอ่ะ
ตรงเข้าไปก่อนได้ไหมคะ
หา
ขอ
เขาคงตรงนู้นแหละ
ไหมอะผมขอ
สวนน้ำอะ
ที่ห้อง
ไปเลย ตีงองแงง่วงไป เดี๋ยวพี่หน่อยพอมาเร็ว
ไม่ใช้แล้ว
ร้อนมาก ลุงถือร่มได้ไหม
ไม่ได้ เสื้อมันลื่นต้องอุ้มสองมือ
รถไฟฟ้า ATV
ผมจับแล้วว่า
ก็อย่าไปขยี้ตา
อย่าจับ เช็ดกางเกง
เด็ก5รอบ20 บาทเฮ้ยถูก น่าเล่นเดี๋ยวมาเล่นดีกว่า5รอบ20 บาทเองอะ ถูกมากเลยเจ๊5รอบ20 บาท
ได้เล่นไหม
ไปเดี๋ยวเขาไปดูสวนน้ำก่อนไหมหรือจะขี่ก่อน
520 บาทเองเหรอ
อยากขี่ก่อนไหม ยิ้มหวานหน่อยเจ๊ เจ๊เร็วๆหน่อยค่ะ จะได้กางร่มให้น้องด้วย ไม่ยอมเดินนะติตีง่วงนอนแล้วก็แบบนี้ใช่ไหมพี่หน่อย เจก็เจ็บขา
ซื้อบัตรขวามือด้านหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วฝากรองเท้าใส่ตะกร้าด้านบนเลยค่ะ
วางไว้ลูกแม่ไปเก็บ
มาด้วยกันใส่ตะกร้าเดียวกันเลยค่ะ มีกระเป๋าเปิดกระเป๋าตรวจอาหารเลยค่ะ
อะไรครับ เอาไหม
นักท่องเที่ยวนะคะจะเข้าสวนน้ำนะคะเดินตรงเข้าซื้อบัตรขวามือด้านหน้าเลยค่ะ
ลองใส่ดูสิคะ เอาไหม เอาไหมลองใส่ดูโอ้โห สบายตาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหม ไม่เอาก็ไปเก็บ
เอาไปเก็บนี้ มาเรียนเก็บ
มันอันเล็กไปเหรอดูอันอื่นสิ โอ้สีชมพู กบนี่สีส้มมีกบด้วยดูดิ เอาวะ กบหรือกระต่ายดูดิ เอาสีอะไรอะหยิบ มาเลือกแว่นกันแดดนะคะแสบตานะ กบอ่ะแม่นี่ไงสีเขียวๆเนี่ย เอ้ามันเต่าไม่ใช่กบมันเต่าแม่มองผิด มันคือเต่านี่ไงเขียวๆเนี่ยคือเต่า
ไหนอ่ะ
พี่เมื่อกี้เห็นกบป่ะมีกบไหม นั่นน่ะเต่าเต่าก็สวยสีเขียวอ่ะ ไอได้นกหวีดแม่ดูสิ อุ้ยซื้อของไหนแม่ดูนกหวีดหน่อยเป็นไรดูทำหน้า เจ๊ได้อะไร นกหวีดรูปอะไรคะ
นก
โอเคแล้วน้องอ่ะน้องได้อะไร
สัตว์กิน
น้องอ๋อน้องได้ลายอะไรคะ
ได้ลาย นกคอกาเทล
อ๋อ
ลมหนาว
เข้ามาด้านในอะไรอ่ะตัวอย่างรูปฟรีคืออะไรอ่ะ อ๋อนำคูปองมาแลกถ่ายรูป โอ้เขามีถ่ายรูปฟรีด้วยนะคะ ที่น่าสนใจ นางแบบของแม่ถ่ายรูปหน่อยค่ะ1 2 3โอ้โหได้ดั่งใจแม่สุดๆอ่ะคือว่าแม่ชอบถ่ายรูปแล้วลูกก็แบบเป็นนางแบบ1 2 3โอ้โหน่ารัก ถูกใจแม่สุดๆตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงที่มีป้ายสวนน้ำโคราชเนี่ยว้าวน้ำกระเด็น1ถ่ายกับหมู วัว1 2 3โอ้โห ร้อนเท้า อ้าวลูกตีของดิฉัน เปลี่ยนชุดแล้ว
ตอนเย็นคือ
ตอนเย็นไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์เดี๋ยวรองเท้าเปียกลูก นกหวีดลูกของอลันรูปอะไรคะลูก นกหวีดของอลันอ่ะรูปอะไร นกอะไร นกหวีดของอลันเป็นนกอะไรคะลูก
แต่เลิก
นกหวีดของอลันเป็นรูปอะไร
จำได้
ตรงไหนก็ได้วางเลยค่ะ พี่หน่อยแกะนกหวีดให้ เฮ้ยตรงนี้มีกวางด้วย กวางเต็มเลย โอ้ย เด็กชายอลัน สวนน้ำโคราชค่ะ เจ๊เปลี่ยนชุด เจ้ไปไหนพี่หน่อยเจ้อะ พี่หน่อยเจ้อะ เจ้หันมาหาคุณแม่หน่อย ไป นี่สระเด็กแล้วลูกก็ลงไปตรงนี้ค่ะ นู่นไปสระตรงนู่น น้องอลีนหมวกสีฟ้าเสื้อสีขาวไม่ใช่เสื้อสีชมพู น้องอลีนเสื้อสีชมพูหมวกสีฟ้าตรงกลาง น้องอลันหมวกสีเหลืองชูชีพเขียวพี่หน่อยหมวกชมพูเช่าเขา โคราชซูลากูน มาเล่นค่ะข้างในมีเยอะเลย ค่าเข้าคนละ20น้องอลันเสีย5 บาท คือขามาจากบ้านนะคะเราผ่านวิ่งมาทางวังน้ำเขียวปักธงชัยแล้วก็มาที่โคราชเราก็ผ่านที่นี่แต่เราไม่ได้แวะเพราะว่าตอนที่เราผ่านเนี่ยเที่ยงนะคะ เราก็เลยไปเทอร์มินอลก่อนไปกินข้าว แล้วเราเพิ่งมาถึงที่นี่4 โมงเย็นก็ปิด5 โมงค่ะถึงจะเล่นแป๊บเดียวก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังร้อนมากเลยขนาด4 โมง โอ้โห ลงมาจากตรงนู้นแล้วก็เป็นทางเชื่อมมาเลยใช่ไหมคะ ไปเอาน้ำก่อนแม่สั่งไว้ให้ละสตรอเบอรี่โซดา แล้วเรามาสั่งกาแฟ ริมสระว่ายน้ำเลยนะนี่ราคาเด็กเท่าไหร่นะพี่30 บาทแล้วถ้าผู้ใหญ่แม่ซื้อ
คุณแม่ซื้อ60
อุ้ยงั้นให้เด็กมาซื้อดีกว่ามาเลยสตรอเบอรี่โซดากับบูฮาวายนะคะ
สตรอเบอรี่โซดา
หนูนั่งนี้ให้น้องนั่งได้ลูก
ขอได้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตได้ไหมคะพี่มีช็อกโกแลตด้วยไหมคะ โกโก้เย็นด้วยค่ะ1 แก้วเนาะโอเคเนาะ โกโก้เย็น1 แก้ว อยากได้อะไรคะช็อกโกแลตโกไม่มีอ่ะมีโกโก้ได้ไหม
โกโก้ก็คือช็อกโกแลต
ไม่เอาเนาะเอาไหม
โกโก้มันก็คือช็อกโกแลตนั่นแหละ โหเจ๊
มากินเลย
หนูมั่นใจมากว่าพี่หน่อยจะเลือก
ผู้ใหญ่ซื้อ60จ่ายเลยค่ะ60
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่ามือไปจิ้ม
ปูฮาวาย
ลองกินดูไหมลองกินดู บูฮาวายลองดูไหมหวานหวานอร่อยนะ มันต่อกันหมดเลยนะคะสระว่ายน้ำ แล้วมีสไลเดอร์ด้วย เมื่อกี้ที่ถ่ายฟรีไปเขาก็ทำมาขายนะ รูปฟรีก็จะเป็นรูปนี่จิ๋วจิ๋วอันนี้ทำมาขายก็100ก็ซื้อค่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก
40 นาที ท่านมีเวลาอีก 20 นาที ในการพักผ่อนและเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ทางสวนน้ำเดลากูน่าโคราชซู ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาใช้บริการกับทางสวนน้ำ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ สวนน้ำเดลากูน่าโคราชซู ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาใช้บริการ ขณะนี้เวลา 16:40 นาที ท่านมีเวลาอีก 20 นาที ในการพักผ่อนและเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ทางสวนน้ำเดลากูน่าโคราชซู
พี่หน่อย
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาใช้บริการกับทางสวนน้ำขอบพระคุณค่ะ
ข้าวปลาหมึก เจ๊เจ็บขาอยู่ เจ๊เจ็บขาอยู่ไหมหรอ เจ๊เจ็บขาอยู่ สระก็มีหลายสระนะคะ ตรงนั้นจะมีสไลเดอร์นู่น เจกับพี่หน่อยขึ้นไปแล้ว พี่หน่อยกรี๊ดอ่ะ พี่หน่อยกรี๊ดทำไม
พี่ไปไหนพี่นี่ต้องไปข้างเลยผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เขาหมุนมาเนี่ยพี่ก็ต้องไปข้าง เหยียบเลยมา ไม่ยอมปล่อยเลยนะไอ้ข้างสองตัว ไม่ยอมรุดรอดสายตาไปไหนเลยเนี่ย เป็นอาจารย์เลยข้างเนี่ย ว่า ถามอยู่นะไม่ว่านะ
เจ๊เจ็บขามันปีนไกลอ่ะ
พี่โอ้ลำบากพี่เยอะ บอกว่าเลย นี่หลงทางอยู่นู่นแล้ว
อลันอลันมาเล่นนี้แล้ว น้องอลัน น้องอลันมาเล่นตรงนี้แล้ว เนี่ย มาเล่นนี้ไหมลูก
สั่งแล้ว มันก็มาเรื่อยๆมันก็หมุน มาทีละ มาทีละคนเขาไม่อยากมีใบแล้ว มาทีละคน บูมมาก่อน ไม่เจอพี่ อุ้ย เป็นไงนะไม่ยับ เออ แกนะจะตีที่นั่นเลย
ดีนะเขาทำตัวกั้นเป็นบอลกั้น กันคนลงมาชน
เจนะวันเดียว วันเดียวไปมึงดูไง เองเนี่ย
สีเหลืองก็ได้ครับลูกอลันเกิดวันจันทร์สีเหลือง เจ๊โอ้สวดมนต์ก่อนลงด้วยแค่นี้ต้องสวดมนต์ได้เหรอลูกเฮ้ยนั่นก็สวดมนต์อะไรเนี่ยสีม่วงวันเสาร์เจ๊เกิดวันเสาร์สีม่วง พี่หน่อยสวดมนต์ก่อนด้วยก่อนลง ลีนาลานดูสิ
เก้งกลางอารันบอกเห็นแล้ว
ใช่ เต็มเลย
เมื่อกี้ลุงเห็นกระรอกวิ่งข้ามถนน
ป่ะวันนี้เราก็มาสวนสัตว์โคราชเราก็มา4 โมงเย็นแล้วเพราะเราไปธุระมาเนาะก็ได้เล่นแค่สวนน้ำค่ะ เดี๋ยวลองดูภารกิจพรุ่งนี้ต่อไป